สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวถุงมือ APD Collection ใหม่ ให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นตัว ACL Model นะครับ A Asia Champions League เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ก็คือจะมีทั้งตัว Meister ตัว Barrier นะครับ ที่ทำออกมาเป็น Collection นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพรีวิวให้ชมกันนะครับ ทั้งสอง ทั้งสามโมเดลจะมีสาม มีตัวรอง มีโมเดลตัวรองมาด้วย โอเคนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม มัน มีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมบ้าง มีสายรัดตัว Barrier ตัวท็อปก็จะมีสายรัดแถมให้สองสายอยู่แล้วนะครับ ตัว สายสั้นก็จะมีสกรีน ธงชาติไทยมาให้ด้วยนะครับ โอเค จะสังเกตได้นะครับว่า ตัว Barrier ตัวนี้ จะมากับโลโก้ที่เล็กลง จะเล็กลงค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ อ่ะผมจะให้ดูตัวเก่า ตัวเก่าโลโก้จะใหญ่เลยนะครับ เรายัง อ่ะอันนี้ตัวใหม่โลโก้จะเล็ก ทำไมถึงเขาทำแบบนี้ เพราะว่า มันมีกฎนะครับ ถ้าจะไปเล่นบอลเอเชีย เขามีกฎว่าโลโก้ต้องไม่ ใหญ่เกิน สี่คูณสี่ นะครับ เราก็เลยต้องปรับ ทาง APD ก็เลยต้องปรับ โลโก้ให้เล็กลงนะครับ นี่นะครับ ให้ดู อันนี้เป็นตัวที่ทำก่อนหน้านี้ นี่เป็นตัวที่ทำขายเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ นอกนั้นก็ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ จะต่างกันที่ สี นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ตัดน้ำเงิน ซึ่งจะเป็นสีของ โลโก้ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูรอบๆ หลังมือก็จะเป็นยางเหมือนกันนะครับ ยาง ซิลิโคนนะครับ ชกบอล นี่จะเป็นผ้านีโอพรีนนะครับ body จะเป็นผ้านีโอพรีน การตัดเย็บเป็นซ่อนตะเข็บ หรือว่า negative cut นะครับ โฟมพันทุกปลายนิ้วนะครับ นิ้วโป้งก็จะเป็น wrap over thumb นะครับ จะไม่ได้เป็นซ่อนตะเข็บนะจะอันนี้ตะเข็บอยู่ข้างนอกนะ ก็จะมีสายรัด สายรัดสองรอบนะครับ สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนสายรัดได้ สายสั้น หรือว่าจะสายรัดสองทบ นี่เป็นสายรัดสองทบนะครับ โอเค ตัวข้อมือ ก็จะเป็น เป็นผ้ายืดนะครับ เป็นผ้ายืดตรงข้อมือ โอเคครับ ตอนนี้เรา อันนี้ผมก็จะพรีวิวคร่าวๆให้แค่นี้นะครับ หน้าโฟมเป็นโฟม contact นะครับ contact สี่มิลนะครับ contact สีเหลืองสี่มิล โอเค อันนี้ โอเค ต่อมาเรามาดู ตัว Meister บ้างนะครับ อ๋อ ผมเกือบลืมบอกไปนะครับ ตัว barrier ก็จะมีปุ่มกันลื่น อยู่ข้างในนะครับ ข้างใน เวลาใส่เข้าไปจะมีปุ่มกันลื่นให้ไม่เวลาเหงื่อเราไหลหรืออะไรจะไม่นิ้วข้างในก็จะไม่ลื่นนะครับ โอเค มาดูตัว Meister บ้างนะครับ Meister ก็จะมากับโลโก้ที่เล็กลงเหมือนกันนะครับ เพราะต้องปรับ เราเราต้องปรับทาง เอ พี ดี ต้องปรับให้พรีเซนเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวท็อป แต่จะเป็นตัวท็อปที่ราคา drop ลงมา เพราะว่าจะไม่มี Finger Safe ตัวนี้จะไม่มี Finger Safe นะครับ แล้วหลังมือก็จะเป็น แบบสายคลาสสิก ก็คือเป็นโฟมนุ่มๆเลยนะครับ จะไม่ได้มี โซนชกบอลเป็นยางซิลิโคน แต่ตัวนี้จะนุ่ม ข้างหลังจะเน้นโฟมนุ่มอย่างเดียวนะครับ โอเค ให้ดู โลโก้ก็ย่อส่วนให้เล็กลงนะครับ เป็นการตัดเย็บแบบนิ้วซ่อนตะเข็บเหมือนกันนะครับ Negative Cut สายรัดจะเป็นสายรัดแบบรอบเดียว มีธงชาติให้ด้วยนะครับ ธงชาติสกรีนมาให้ด้วยนะครับ ข้างในก็จะมี เขาเรียกว่าไงครับ กันลื่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ข้อมือก็จะเป็นผ้ายืดนะครับ ใส่ ใส่ ใส่ง่ายครับ ใส่ไม่ยาก นี่ครับ ข้างในก็จะมีปุ่มกันลื่นอยู่ข้างใน อันนี้สำหรับคนที่ใส่ไซส์เก้าก็ใส่ไซส์เก้าเนี่ยครับ ตรงไซส์ นี่ผมใส่ไซส์เก้า ผมก็ใส่ไซส์เก้า สำหรับคนที่ไม่ชอบ Finger Safe นะครับ ผมว่าคุณจะชอบตัวนี้นะครับ เพราะว่ามัน มัน มันเบาด้วย แล้วก็มัน มัน โอเคมากนะครับ โอเคครับผมก็จะ มีเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ พรีวิว อีกตัวหนึ่งก็คือตัวรองของอ่าตัว Barrier นะครับ ถ้าเป็นตัวรองของ Barrier ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นตัวรองนะครับ จะไม่ได้แถมพวงกุญแจให้นะครับ เรามาเปรียบเทียบว่ามันต่างกันยังไงบ้างตัวรองกับตัวท็อป คือผมจะบอกก่อนนะครับว่าตัวรอง หลังมือจะไม่ได้เป็น ซิลิโคนนูนขึ้นมาชนตรงโซนชกนะครับ จะเป็น ทั้งหมดหลังมือจะเป็นอ่าเป็น พี เค Latex นะครับ แล้วก็ปั๊มลายเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นตัวรองนะครับ แล้วก็การตัดเย็บก็คือซ่อนตะเข็บธรรมดา จะไม่ได้มีโฟมพัน รอบนิ้วเหมือนตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็จะเป็นโฟมพัน พันขึ้นปลายนิ้วนะครับ แล้วก็สายรัดก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ จะเป็นสายรัดสองทบ มาให้เลยนะครับ โอเค หน้าโฟมก็จะเป็น New Basic สี่มิลนะครับผม ซึ่งตัวท็อปจะใช้เป็นโฟม Contact สี่มิล แต่ อันนี้ตัวรองจะใช้เป็นโฟม New Basic สี่มิล จะไม่ได้ใช้โฟมตัวเดียวกันนะครับ ข้อมือข้อมือก็เป็นผ้ายืด ผมว่าเหมือนกันนะครับ แต่ตัว body จะไม่เหมือนกัน body ของตัวท็อปจะใช้เป็น neoprene นะครับ สามารถระบายอากาศอะไรได้ แต่ ถ้าเป็นตัวรองจะเป็นอ่า เป็น พี เค Latex เหมือนเป็นแผ่นเลยครับ จะจะไม่ได้แยกแยกแล้วมี มีซิลิโคนตรงโซนโซนชกอะไรอย่างนี้ครับผม โอเค ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ที่เป็นการรีวิว ให้ ดูนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวรอง และอันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ ซึ่งบางทีเวลาเราเห็นภาพเราอาจจะนึกไม่ออก แต่นี่ถ้าเห็นตัวจริงคือจะต่างกันเลยนะครับ ตัวท็อปก็อย่างนี้ครับ จะมีซิลิโคนนะครับ อันนี้จะเป็นแค่ พี เค Latex แล้วก็ตัวท็อปจะเป็นโฟมนะครับ พันปลายนิ้ว ตัวรองจะไม่ใช่นะครับ แล้วก็สายรัด สายรัดตัวท็อปก็จะเปลี่ยนได้ ตัวรองจะเปลี่ยนสายรัดไม่ได้นะครับ แล้วโฟมหน้าโฟมก็จะเป็นโฟมคนละชนิดนะครับ อันนี้ก็คือตัว Meister ตัวท็อปก็คือหน้าโฟมจะเป็นตัวเดียวกัน แต่การตัดเย็บตัว Meister จะไม่ได้พันขึ้นมานะครับ หลังมือ Meister ก็จะ เป็นเป็นโฟม New Basic ข้างหลังมือจะนุ่มนุ่มหนานะครับ แต่ ตัว ตัว Barrier จะเป็น Neoprene นะครับ แล้วก็ มี ซิลิโคนหรือว่าโซนยางยางชกเนี่ยครับ แตะเข้าไปอีกนะครับ เพื่อสำหรับเวลาการชกบอล ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันทั้งสองตัวแต่คนละสไตล์ Meister จะไม่มี finger safe นะครับ Barrier จะมี finger safe ถอดได้ ห้า นิ้วนะครับผม แล้วก็สายรัดตัว Barrier ก็จะสามารถเปลี่ยนได้ แต่ตัว Meister จะ ไม่เปลี่ยนสามารถไม่เปลี่ยนได้ แล้วก็ ของ Barrier จะมีทั้ง หนึ่ง ทบกับ สอง ทบนะครับ ของ Meister จะมีแค่ทบเดียวนะครับผม ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆให้นะครับ แต่ทั้งสองตัวมี กันลื่น ปุ่มกันลื่นข้างในเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมก็ จะเป็นข้อมูลคร่าวๆให้ ได้ชมกันนะครับ ก็ถ้ามีคำถามหรือว่ามีอะไรก็สอบถาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ทำพิเศษให้พรีเซนเตอร์สิงคโปร์นะครับ ให้ซัสวานผู้รักษาประตูของ Tampines Rovers ซึ่งเขาจะไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นนิ้วกลมก็คือ roll finger นะครับ ก็จะมี ธงชาติสิงคโปร์อยู่ตรงข้อมือเหมือนกัน นะครับ ก็คือจะต่างกันแค่เป็นการตัดเย็บไม่เหมือนกัน แล้วก็มี อันนี้เราทำมาทาง เอ พี ดี ทำมาขายด้วยนะครับ แต่มีไม่มากนะ มีจำนวนน้อยค่อนข้างน้อย เพราะว่า ทาง เอ พี ดี จะส่งไปให้ พรีเซนเตอร์ที่สิงคโปร์แล้วเก็บไว้จำหน่าย นิดนึงนะครับสำหรับคนที่เป็นสาวก roll finger นะครับผม โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม มีอะไรแนะนำติเตียนบอกได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ